สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครูฝ้ายนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในหน่วยน้ำใสๆค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆ คุณครูฝ้ายมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยค่ะให้เด็กๆนะคะ ชูขึ้นมาสองมือเลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ให้มือข้างหนึ่งนะคะทำเป็นรูปจีบค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เด็กทำเป็นรูปตัว L ค่ะ และให้เด็กๆนะคะ ลองสลับมือดูนะคะ สลับค่ะ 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 ได้แล้วใช่ไหมคะถ้าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับมือพร้อมเพลงประกอบกันค่ะ ไปค่ะ น้ำน้ำน้ำน้องเคยเห็นน้ำหรือเปล่า น้ำมันมีมวลไม่เบา จะท่วมนาข้าวและบ้านเรือน จะท่วมนาข้าวและบ้านเรือน จะท่วมเป็นเดือนที่บ้านเรา น้ำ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 น้องเคยเห็นน้ำหรือเปล่า น้ำมันเป็นมวลไม่เบา จะท่วมนาข้าวและบ้านเรือน จะท่วมนาข้าวและบ้านเรือน จะท่วมเป็นเดือนที่บ้านเรา เก่งมากค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ทำได้ใช่ไหมคะ ให้เด็กทำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในหน่วยน้ำใสๆกันค่ะ ไปค่ะเด็กๆคะ เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าน้ำที่เด็กใช้ในการดื่มหรือการกินในชีวิตประจำวันนะคะ มีที่มามาจากไหน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปค้นคว้าหาคำตอบกันนะคะ ว่าน้ำมาจากไหน ถ้าเด็กพร้อมแล้วนะคะ ไปกันค่ะ
น้ำในโลกสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียนจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งได้อย่างไม่สิ้นสุด จนเกิดเป็นวัฏจักรน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆ บนผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทร ทะเลสาบ หรือน้ำจากแหล่งอื่นๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเกิดการระเหยของน้ำ evaporation ทำให้น้ำที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำ นอกจากแหล่งน้ำแล้ว อุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดไอน้ำที่ระเหยออกมาจากผิวดิน ส่วนพืชที่ได้รับแสงแดดก็มีการคายน้ำ transpiration เกิดเป็นไอน้ำจากพืช ไอน้ำที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆ จะลอยตัวขึ้นที่สูง และถูกความเย็นในอากาศทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากๆ จะเกิดเป็นก้อนเมฆ เรียกว่าการควบแน่น condensation หลังจากที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้น หยดน้ำในเมฆเยอะขึ้น น้ำในเมฆจะกลั่นตัวและตกลงมาในรูปแบบของฝน และในบางพื้นที่อาจเป็นหิมะหรือลูกเห็บขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณนั้น เรียกขั้นตอนนี้ว่า หยาดน้ำฟ้า precipitation ฝนตกลงสู่ผิวโลก มหาสมุทร ทะเลสาบ หรือบนพื้นดิน น้ำฝนที่ตกลงบนดินจะมีการสูญเสีย เพราะถูกดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่ เมื่อในดินมีน้ำก็ทำให้พืชสามารถดูดน้ำในดินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำบางส่วนถูกขังในที่ลุ่ม บางส่วนระเหยกลับสู่อากาศ น้ำฝนส่วนที่เหลือก็จะไหลลงแม่น้ำลำธารออกทะเล ส่วนน้ำฝนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน สุดท้ายวัฏจักรของน้ำก็วนกลับมาอีกครั้ง น้ำทั้งหมดรวมตัวกันกลับลงสู่แหล่งน้ำกลายเป็นไอ เป็นเมฆฝนต่อๆไป และหมุนเวียนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
เด็กๆคะน้ำนะคะ ถ้าอยู่ในอุณหภูมิปกตินะคะ จะมีสถานะเป็นของเหลวค่ะ แต่ถ้าอุณหภูมิลดต่ำลงถึง0 องศาเมื่อไหร่นะคะ น้ำก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งค่ะ หรือที่เด็กๆรู้จักกันก็คือน้ำแข็งค่ะเด็กๆ แต่ถ้าน้ำโดนความร้อนสูงถึง 100 องศาเซลเซียสเมื่อไหร่นะคะ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอ มีสถานะเป็นก๊าซค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆ เราจะมารู้จากประโยชน์ของน้ำที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตค่ะ น้ำนะคะจะใช้ในการดื่ม การกิน การซักล้าง การอาบน้ำ อีกทั้งนะคะนำมาประกอบอาหารได้ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าน้ำนะคะยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำต่างๆ เช่นปลา หอย หรือเต่าค่ะ ที่อาศัยอยู่ตามแม่น้ำลำคลองหรือทะเลนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าน้ำนะคะเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญมากเลย ที่นำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ เราจะเก็บน้ำในรูปแบบของเขื่อนเก็บน้ำค่ะเด็กๆ นอกจากนั้นนะคะ น้ำนะคะยังเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้าในแม่น้ำและในทะเลค่ะเด็กๆ นอกจากน้ำจะมีประโยชน์แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ น้ำก็ยังมีโทษนะคะ โดยโทษของน้ำนะคะ เกิดขึ้นได้จากการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าค่ะ เมื่อฝนตกลงมาหนักๆใช่ไหมคะเด็กๆ น้ำก็จะไหลลงมาสู่แผ่นดินหรือพื้นดินทำให้เกิดน้ำท่วม หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอุทกภัยค่ะทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือน หรือทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ ใบงานหน่วยน้ำใสๆนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กนะคะระบายสีภาพตามจินตนาการให้สวยงามเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ให้เด็กนำกรรไกรมาตัดตามรอยประค่ะ และนำมาประกบกันดังภาพเลยนะคะ เมื่อเด็กๆคนไหนนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งภาพผลงาน ลงไปในไลน์กลุ่มให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูฝ้ายรอชมอยู่นะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูฝ้ายก็ขอจบหน่วยการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ